What's up 你好สวัสดีครับ เป็นไงกันบ้างสบายดีกันไหม วันนี้นะครับ แต่งตัวตามโจทย์ EP ที่ 2 นะครับ แต่งตัวกับรองเท้าสีสันยังไงดีนะฮะ ระดับความยากระดับ 5 ดาวนะครับทำไมมันถึงยากใช่ไหมครับ วันนี้เราแบ่งออกเป็น 3 โหมดแล้วกัน ง่าย ปานกลางแล้วก็ยากนะครับ เลเวลที่1เนี่ยคือรองเท้าสีสันที่อยู่กับสีดำนะครับเลเวลที่2นะครับคือรองเท้าสีสันนะครับที่อยู่กับสีขาว แล้วก็เลเวลที่3นะครับรองเท้าสีสันแบบมั่วซั่วแบบ mix multicolor กันหมดเลยนะครับผมอ่ะถ้าเกิดใครอยากจะไปดูแล้วนะครับ กดไลค์มาให้คลิปนี้ด้วย แล้วก็กด subscribe ติดตามช่องของผมไว้ด้วยนะครับ เปลี่ยนปุ่ม subscribe จากสีแดงเป็นสีเทานะครับ ถ้าเกิดทุกคนเลื่อนลงไปดูข้างล่างเป็นสีแดงอยู่แปลว่าคุณไม่ได้กด sub นะฮะ เพราะฉะนั้นไปทำให้เป็นสีเทาให้หน่อยนะฮะ ขอบคุณมาก มาเริ่มจากรองเท้าสีสันที่อยู่กับสีดำนะครับ ก็คือรองเท้าที่มันเป็นสีใช่ไหม แล้วก็เป็นแบบอยู่กับสีดำเป็นส่วนใหญ่นะครับ ถ้ายกตัวอย่างคิดไม่ออกนะครับ ก็จะเป็นพวก Air Jordan 1 Bred นะครับดำแดง Air Jordan 1 Pine Green 2.0 เขียวดำนะครับ แล้วก็ Air Jordan 1 Royal Blue น้ำเงินดำอะไรก็ได้ที่มันมีสีแล้วก็สีดำนะครับ แต่คือเราในห้องเราไม่มีเลยอะในสตูไม่มีเลยนะ วันนี้ก็เลือกยกตัวอย่างแบบใกล้เคียงที่สุดก็คือ Royal Toe นะครับ ก็คือเป็นสีสันใช่ไหมแล้วก็บวกกับสีดำนี่สีดำเป็นส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็มีอันเนี้ยที่คิดว่า <laughs> เขาแค่สีดำสีที่สุดก็คือ Post Malone Croc นะครับ สีน้ำเงินดำนะครับผมอันนี้คือที่เราจะยกตัวอย่างในวันนี้นะครับผมสีสันบนรองเท้าสีดำเนี่ยมันแต่งตัวง่ายนะครับ เพราะว่าสีดำเนี่ยสีดำที่อยู่ ถ้าเราใส่กางเกงสีดำอ่ะมันก็จะเนียนไปเลยนะครับ มันจะทำให้สีสันบนรองเท้าเนี่ยโดดขึ้นมานะครับ อันนี้คือแบบเลเวลที่1อ่ะระดับความยาก 1 ดาวง่ายมากๆนะครับ สิ่งที่เราต้องกังวลก็คือการใส่เสื้อผ้าให้ match กับรองเท้านะครับ ก็รองเท้าสีน้ำเงินใช่ไหมเราจะใส่เสื้อผ้าสีน้ำเงินก็ได้ไม่ได้ว่านะครับ แต่คือแบบว่าอย่างที่บอกนะครับ คู่สีเนี่ยมันก็สำคัญมากๆนะครับ เปิดวงล้อสีตามกันได้นะครับผมจะแปะวงล้อสีที่ผมใช้ตลอดนะครับ อยู่ใต้ช่อง description นะครับผมอ่ะไปดูนะฮะว่าผมจะแต่งไงกับรองเท้าคู่นี้ อย่างแรกเลย เอาจริงว่าใส่ไปแล้วลืมนะครับขออนุญาตเปิดรูปลุคแรกผมจะใส่ Crocs Post Malone ใช่ไหมครับ แล้วก็ผมจะใส่กางเกงสีดำนะครับ เพื่อให้สีเนี่ยมัน dissolve นะครับไปกับตัวรองเท้านะครับ กางเกงดำมันจะเชื่อมกับรองเท้าที่เป็นสีดำนะครับ ส่วนสีเนี่ยผมจะใช้เป็นสี complementary นะครับก็คือสีคู่ตรงข้ามนะครับ สีน้ำเงินอยู่คู่กับอะไร สีส้มนะครับผมแค่นี้เอง คืออย่าเอาสีแบบขัดหูขัดตาให้มากนะครับ ใครคิดไม่ออกก็ลองใช้เว็บวงล้อสีกันนะครับผม อันนี้ก็คือลุคแรกที่ผมเอามาบอกเล่าสู่กันฟังนะครับ เลเวลที่2นะครับ <laughs> เสียงแคร้งเลเวลที่2เลเวลที่2นะครับ ก็เพิ่มระดับความยากขึ้นมานิดนึงนะครับ ก็เป็นรองเท้าสีสันที่อยู่กับสีขาวเป็นส่วนใหญ่นะครับผมดูตัวอย่างคิดไม่ออกใช่ไหมครับ ก็พวก Nike Dunk ต่างๆนะที่ออกมาในปีนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Dunk แบบว่า UNC จะเป็น Orange Peel นะครับ หรือว่าจะเป็น Syracuse ส้มขาว ชมพูขาว ฟ้าขาวอย่างต่างๆเนี่ย รวมไปถึง Supreme ที่กำลังจะออกนะครับ สีสันบวกกับสีขาวมีดาวนิดหน่อยนะครับ หรือว่าจะเป็น Air Jordan 1 Chicago ดำแดงขาวนะครับผม รวมไปถึงคู่นี้ฮะที่ผมเอามาให้ดูก็คือ Air Jordan 1 LA to Chicago นะครับ มันจะมีสีม่วง สีเหลืองนะครับ แล้วก็มีแซมสีขาวนะครับ ตรงนี้ Mid Panel Toe Box นะครับ นี่คือตัวอย่างที่เราจะมาดูกันในวันนี้นะครับรองเท้าพวกนี้เนี่ยทุกคนเห็นแล้วแบบโอ้โห ชอบครับอยากได้ครับ คือมันดูแบบว่าดูเหมือนใส่ง่ายนะครับแต่จริงๆก็เราก็คือแบบบางคนก็แบบ พอซื้อไปจริงๆโอ้โหใส่กันยากชิบเพราะว่าสีมันเยอะใช่ไหมแล้วก็blocking เชือกอีกดำอะไรเงี้ยคือแบบมันเยอะมากนะครับ วันนี้ก็เลยเอาเทคนิคง่ายๆมาบอกกันนะครับ คือการที่รองเท้ามันมีสีขาวเนี่ยมันจะทำให้สีมันพุ่งขึ้นมานะครับถ้าเราใส่กับกางเกงสีดำเนี่ยสีมันจะเด่นออกมาเลย บางคนก็ชอบ บางคนก็รู้สึกว่า อยากให้รองเท้ามันเบานิดนึงอ่ะเพราะว่าไม่ได้แบบว่าอยากให้คนมองตีนอะไรขนาดนั้นใช่ไหมก็แบบว่าต้องหาทางออกว่าเราจะใส่เสื้อยังไงให้มัน match กับสีรองเท้าแบบเสื้อโอ้โหแบบงงไปหมดครับ วันนี้เราจะแก้ปัญหาด้วยการใช้วงล้อสีแบบเยอะมากๆเลยนะครับ การที่เรามาเจอ Air Jordan 1 ที่มันมีสีเนี่ย อย่างแรกที่ต้องทำเลยอ่ะคือกางเกง เราต้องลองใส่กางเกงสีอ่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราใส่กางเกงสีดำเนี่ย สีที่มันอยู่กับสีขาวเนี่ย มันจะถูกแบบว่าตัดด้วยดำขึ้นไปอย่างเงี้ย ลองคิดดูนะสี แล้วก็โดนแบบท่อนกลางสีดำไม่มี texture อะไรเลยอะแต่คือถ้าเกิดคุณใส่กางเกงที่มันมีแบบสีไอ้แซมแซมนี้มันได้นะครับ แต่คือแบบถ้าเราใส่กางเกงยีนดำไปเลยปุ๊บ มันกลายเป็นว่าท่อนกลางของเราอะก็คือท่อนที่เป็นขามันดำใช่ปะแล้วคนมันจะมองภาพรวมข้างบนเลยว่า เอ้ย โอ้โห ใส่สีปึ๊บปึ๊บปึ๊บเงี้ย เราเชื่อมด้วยการใส่กางเกงยีน เหมือนลุคที่สองนะครับ ผมใส่กางเกงยีนใช่ไหม ผมใส่กางเกงยีน แล้วเราก็ใส่ top นะครับ เสื้อสีขาวเพื่อไปล้อกับ mid panel ตรงนี้สีขาวนะครับ ส่วนเสื้อ blazer ที่เป็นสีน้ำตาลอ่อนมันมาจากไหน เนี่ยฮะ swoosh ตัวนี้เป็นสีเหลืองนะ แต่คือดูดีๆ มันก็เหมือนน้ำตาลอยู่ มันเป็นมาสีมาสตาร์นะครับ ผมก็เลยเอา blazer สีน้ำตาลอ่อนมาใส่นะครับ แค่นี้เราก็จะได้ลุคแล้วที่แบบว่ามันมีการเชื่อมด้วยกางเกงยีนเป็นสีโทนเย็นนะครับ แล้วก็นี่ก็มันจะได้ไม่ปิดกั้นการมองเห็นอะไรวะ ไม่ได้ปิดกั้นแบบท่อนกลางของเราไม่ให้ดูตันนะครับ ก็ใส่accessory เหมือนเดิม เมื่อกี้ลืมพูดนะครับ ตัวนี้คือ ยี่ห้ออะไรนะ Mystic U นะครับ ซื้อที่ VAC นะครับ ผมประมาณนี้ครับลุคที่ 2 แล้วเราก็เลื่อนมาถึง เลเวลที่ 3 นะครับเลเวลที่ยากที่สุดนะครับ ก็คือตีบอสอ่ะ คือเราต้องแบบสมมติว่าเราเล่นเกมมาเราเจอบอสเลเวล 99 แล้วตีตุบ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 อันนี้คือบอสใหญ่ของเรานะครับ คือรองเท้าที่สีสันทั้งคู่นะครับ ไม่มีดำ ไม่มีขาว สีสันทั้งคู่ ยกตัวอย่างนะครับ พวก Ambush สีชมพูแบบทั้งคู่เลยแบบนั้นยาก แล้วก็Dunk Nike Dunk ที่มันแบบว่า ที่มันแบบที่เขาทำสองข้างไม่เหมือนกันอะStreet Hawk ที่เราเคยไปถ่ายนะครับ ที่ของพี่บิ๊กกี้ SB นั้นก็ใส่ยากนะครับ แล้วก็ City Market ที่กำลังจะออกมาก็ใส่ยากนะครับ แล้วก็พวกแบบว่า Air Jordan 1 ที่เป็น multicolor ที่แบบแต่ละช่องแม่งสีไม่เหมือนกันอะปุ๊บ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 โอ้โห ไอ้นี่ด้วยรองเท้าที่ผมชอบที่สุดในปีที่แล้วก็คือ Ben and Jerry Nike Dunk SB Dunk ใช่ไหมโอ้โหนั่นก็ใส่ยากนะครับ แต่รู้ไหมความยากของมันมันกลับง่ายนะครับ เพราะว่าเราใช้วิธีนี้นะครับ เสื้อคือเราต้องใส่ธีมที่มันแบบว่า chromatic อะ ดำเทาขาว เทาขาวดำดำเทาดำนะครับ พยายามอย่าเพิ่มสีแล้ว เพราะว่ารองเท้าเนี่ยแม่งสีโคตรจะเยอะแล้วนะครับผม เพราะฉะนั้นอย่าไปเพิ่มสีแบบบนตัวให้มันแบบโอ้ย คือเราจะต้องให้รองเท้ามันเด่นนะครับ คือเราซื้อรองเท้าคู่นี้มันตั้งแต่แรกอะเพื่อให้มันเด่นอยู่แล้วแล้วถ้าเกิดเราจะใส่ให้ทั้งตัวเราเด่นน่ะ ไม่ต้องทำนะครับ ให้รองเท้ามันเด่นของมันเลยนะครับ รองเท้ามันมีหน้าที่ของมันแล้ว คุณซื้อคู่นั้น เพราะว่ามันจำเป็นต้องเป็นแบบนั้น แค่นั้นเองฮะ ก็ลุคที่ 3 นะครับ ผมก็ใช้คู่นี้เลยครับ ตัวนี้คือ Adidas NMD Human Race Holy Festival ครับ สีม่วง เชือกเขียว ปลั๊กม่วง โอ้โห เห็นแล้วเครียดนะครับ ผมก็เลยใช้วิธีการอย่างที่บอกนะครับ เสื้อ chromatic นะครับธีมสีดำเทานะครับ ก็ตัวนี้เป็นจวีฟนะครับ แล้วก็นี่ก็เป็นเสื้อสีเทาครับ Seven Box Street นะครับ แล้วก็กางเกง VAC นะครับ นี่ผมแบรนด์ไทยทั้งตัวเลยนะครับ เห็นไหม Ker Wu support แบรนด์ไทยนะครับ แต่ทำไมพวกคุณไม่ support แบรนด์ไทย <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นนะครับผมแล้วก็ accessory เอาจริงว่าอยากเปลี่ยน accessory แต่ลืมถอด มันก็เลยติดคออย่างเงี้ย แค่นี้เราก็ได้ตีบอสแตกแล้วนะครับเท้าที่มันสีสันเยอะๆเนี่ยแล้วก็จัดการได้ง่ายๆ ด้วยการคุมโทนข้างบนนะครับ ขาวเทาดำดำเทาขาวดำดำขาวขาวดำดำนั่นแหละครับผมคุณก็จะใส่รองเท้าคู่นี้อย่างสบายนะครับ นี่เห็นไหมอุ้ยรองเท้าลืมพูดไม่เป็นไรฮะผม ประมาณนี้นะครับกับแต่งตัวตามโจทย์ EP นี้นะครับ ใส่รองเท้าสีสัน ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับ ก็พิมพ์คอมเมนต์บอกผมไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ หรือว่าใครมีเทคนิค trick ในการแต่งตัวนะครับ ก็พิมพ์ลงมาด้านล่างเลยแชร์เพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆในนี้ก็ชอบแต่งตัวอยู่แล้วชอบรองเท้าอยู่แล้วเนาะก็พิมพ์บอกเพื่อให้ชุมชนนี้community นี้มีแต่คนดีๆนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ กดไลค์ subscribe ช่องของผมไว้ด้วยนะครับ กดกระดิ่งเปิดแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับ ที่จะลงในช่อง Ker Wu นะครับผมนะลงไปดูด้วยว่าปุ่ม subscribe ของคุณเป็นสีแดงหรือเป็นสีเทานะครับ ถ้าเป็นสีแดงเปลี่ยนให้เป็นสีเทาด้วยนะครับ ขอบคุณครับไปละสวัสดีครับ